ตัวนี้จ่าฝูง มันจะคุมหมดเลย
มีอะไรที่มันเป็นข้อด้อยมาไหมครับคุณกวงพูดถึงตัวเนี้ย
ตัวนี้อ่ะ
ครับ ที่ที่ตามประสบการณ์จริงๆผิวมัน
ผิวผิวมัน ผิวมันผิวมัน ผิวผิวผิวหนัง เพราะว่า
ผิวหนังเราก็ไปรักษาไม่ยากผมว่า
มีก็คือผิวหนังมันแหละ
ตอนที่ไอ เดียวเราล้นนี่คือตอนนั้นตอนตอนที่มันที่เราค้อนคือแม่อยู่ที่นี่ใช่ไหม
อืมไม่ไม่ไม่ผมจำไม่ได้แล้วตอนนั้นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่เข้ามา
แต่แม่เดลรถนี่คือเข้ามาแล้ว
อุ้ยเข้ามานานมากแล้ว
นานมากแล้ว
เป็นม้าม้าที่แพงมากเออ
แต่ยังให้ลูกไม่กี่ตัวใช่ไหมมีแค่จับใจตัวเดียว
ไม่
แล้วก็มีไอ้นี่แล้วก็มีไอ้นี่
ใช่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 
แค่เนี้ย
ตอนนี้ pedigree เนี่ย ของผู้หญิงเนี่ยจะจะจะพอจะรู้แล้ว เพราะว่าเขาไปศึกษาเรื่องยูราโรนแล้ว pedigree ของเขาเป็นแชมเปี้ยน สายพันธุ์ของเขาอะสายแม่นะ แชมเปี้ยนเกรดหนึ่งของฝรั่งเศสนะ
ที่นี่มี ฝรั่งเศส อาร์เจนตินา
ข้ามมาอเมริกา
อเมริกา
ถูกสายพันธุ์นี้มันก็
มีแคนาดาด้วย
ส่งต่อมาที่อเมริกาคือมันต้องดีถึงจะข้ามประเทศไง มันเป็นแชมเปี้ยน เพราะไม่แชมเปี้ยนเนี่ยนะหนึ่งม้าตัวนั้นรับน้ำหนักได้
เก้าสโตนสบาย
เก้า stone สิบ stone เนี่ยสบายไม่ก็คือเป็นแชมเปี้ยนได้ไงคุณรับน้ำหนักไม่ได้ก็เป็นแชมเปี้ยนไม่ได้ สอง คือวิ่งทางเนี่ยได้ยาวๆถึงจะเป็นแชมเปี้ยนได้ แล้วยุทธภูมิลงจากหลังเนี่ยเขาจะให้ให้ให้คำตอบได้ดี มากเพราะว่าประสบการณ์การขึ้นหลังม้าเขาเนี่ย
มันต้องอยู่ที่เขาแหละ
ยาวนาน เขาจะบอกได้เลยว่าตัวเนี้ยถึงไหน แล้วม้าที่นี่อ่ะอย่างตัวนี้ไม่เคยไม่เคยตวาดไม่เคยตี ก็คนเลี้ยงก็อย่าไปตวาดไม่เคยตี ก็เป็นนักเรียนก็บอกว่าเด็กนักเรียนที่เรียบร้อย เพราะม้าที่เก่งอ่ะมันต้องชนะโดยที่ไม่ต้องตีไง เมื่อ canter เข้าป่า แล้วม้าที่นี่จะไม่